โลมา
โอ้ยจำได้
โลมา
เอาเจสซี่พูดบ้างค่ะ โลมา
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 ค่ะแล้วตัวนี้ล่ะคะ เด็กๆรู้ไหม
เต่า
เต่าไม่
เต่า เต่า เอ้ย เต่า
เต่าเอ้ยเต่า
มีสี่ขา
เต่ามี100ขา
สี่ขา สี่ตีนเดินมา มันทำหัวผุดผุดโผโผมันทำหัวผุดผุดโผโผโอ้โห พี่เจบอกเต่ามี100ขาเลยเหรอคะ แสดงว่าเต่าต้องมีกี่ตัวคะ
เต่ามี100ขา
Thousand.
เด็กๆคะถ้าเต่ามี100ตัว ปกติเต่ามันมีสี่ขาค่ะ สี่ขา four leg นะคะสี่ขา
No, it doesn't.
แล้วแสดงว่าถ้ามันมี100ขา มีใครรู้บ้างคะว่ามีเต่ากี่ตัว โอ้โหอุ้ย
104.
ร้อย
ถ้ามี100ตัวก็ต้องมี400ขาค่ะ
No, it has to be 2001.
1, 2, 4.